สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วคือเก่า เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าเด้อพี่น้อง เป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นกับเจ้าของ เวลาเฮาเว้าเฮาบอกคนอื่นเกี่ยวกับการเงิน เวลาเขาแล่นมายืมเงินเฮาเนาะพี่น้อง เฮาก็ว่าเป็นหยังคือบ่จั่งประหยัดโน่นนี่นั่น ต้นทุนบ่เท่ากัน มึงรวยมึงก็เว้าได้เนาะ อันนั้นอันนี้ คือสารพัดสารเพที่สิมาต่อว่าเฮาเด้พี่น้อง คนเฮา คำว่าต้นทุนบ่เท่ากัน นั่นหมายความว่าตอนที่เฮาเกิดมา เฮาบ่มีอิหยังเลยแม่นบ่ พ่อแม่หาให้หรือบ่หาให้ อย่างว่านั่นล่ะ แต่ว่าสำหรับตัวของข้อยเกิดมาข้อยก็ว่าข้อยก็บ่ได้ว่าสิสุขสำบายเลยเด้พี่น้อง แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือเกิดมามี 32 อวัยวะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีครบ มือเท้าบ่ได้ขาด สมองก็ได้มาแหน่พี่น้อง เรียนก็บ่ถึงว่าเก่งมากในตอนเด็กน้อยเด้ แต่เฮาอาศัยคำว่าขยันเนาะพี่น้อง หนึ่ง ตั้งแต่จำความได้ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย เพิ่นขยันขันแข็งทำมาหากิน บ่ว่าลูกเต้าสิหลายสิน้อย หรือแม้กระทั่งหลานสิแตกเงอะๆ เต็มเฮือน นอนต้องนอนเรียงกันเป็นกระดานเด้พี่น้อง ฟูกเฟิกลางเทื่อก็บ่ได้มีนำเขา นอนสาดคือกันนั่นละ สิมาเว้าคำว่าต้นทุนมันเป็นไปบ่ได้ มันคือการขวนขวาย มันคือการวางแผน ถามว่าเป็นหนี้ ธ.ก.ส. ไผก็เป็นเนาะพี่น้อง คาดว่าหลายๆ คนหลายๆ ครัวเรือนแทบๆ ชี้หน้าได้ก็คือว่าติดหนี้ ธ.ก.ส. เนาะพี่น้อง ถามว่าครอบครัวเคยเป็นหนี้ ธ.ก.ส. บ่ ก็เป็นหนี้ ธ.ก.ส. แม่ก็เป็นหนี้ ธ.ก.ส. มาก่อน เป็นหนี้สหกรณ์ เป็นหนี้หมู่บ้าน เป็นหนี้เหมือนกันกับซุคนนั่นละ ปากกัดตีนถีบ ผ่อนตู้เย็น สมัยแต่ก่อนผ่อนตู้เย็น ผ่อนจักรยาน ผ่อนมันทุกอย่าง เรียกได้ว่าเป็นนักผ่อนแห่งชาติเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้อง คือทุกสิ่งทุกอย่างก็คือผ่อนหมด บ่ว่าสิเป็นการเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน ผ่อนหมดเด้พี่น้อง เอาของเขามาเฮ็ดแล้วก็ผ่อนรายงวดรายเดือนให้กับเขา ความโชคดีอย่างหนึ่งก็คือว่าพ่อขยันเฮ็ดงานอดทน แล้วก็ส่งเงินกลับมาเฮือน แล้วก็แม่ก็เอามาเฮ็ด เอามาสร้างครอบครัวเนาะพี่น้อง พอถึงจุดเฮาไปเรียน ไปโรงเรียนก็ได้ฮู้เห็นในเรื่องดอกเบี้ย ในเรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็เลยเอามาปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตของเฮา เฮามีความรู้สึกว่าถ้าเฮาบ่เป็นหนี้ เฮาก็จะบ่เดือดร้อน ก็เลยทำการค่อยค่อยโละหนี้เนาะพี่น้อง จนกระทั่งตอนนี้เว้าขึ้นมาได้ว่าบ่อายปากว่าบ่มีหนี้บ่มีสิน แต่ว่าถามว่าอยู่กินสุขสำบายบ่ ก็ถือว่าในระดับหนึ่ง คนเราถ้าบ่มีเงิน 10 ล้าน 100 ล้าน 1,000 ล้าน อย่าเอิ้นว่าคนรวย เขาเอิ้นว่าคนพอมีพอกิน โดยที่บ่ได้เดือดร้อนอิหยังมากมาย หรือว่าบางทีเราก็บ่ได้ว่าเงินสิบ่ขาดมือขาดตีนเดะพี่น้อง มันก็มีบ้าง แต่ว่าเราประหยัด มัธยัสถ์อยู่นำสิ่งที่เรามี และเราก็บ่ได้ว่าจะขวนขวายไปหาสิ่งที่เจ้าของบ่มีอยู่โดยตลอด เรารู้สึกว่าบางทีการใช้ชีวิตอยู่แบบเดิมๆ อยู่แบบไม่เดือดร้อน มันก็ดีแล้ว ดีกว่าสมัยแต่ก่อนที่ต้องไปนั่งก่นกะปู ต้องไปเก็บผัก เก็บหญ้านู่นนี่นั่น คือว่าประทังชีวิตไปมื้อมื้อแล้วก็ไปเฮ็ดงานตากแดดตากลมซุมื้อซุมื้อเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้เว้าว่าคนไปตากแดดตากลมว่าเขาจนเดะ ลางคนเขาเฮ็ดจั่งซั้นเขามีเงินเก็บหลายกว่าคนที่นั่งเชิดหน้าชูตาอยู่ในห้องแอร์เย็นๆ อีกเดะพี่น้อง ส่วนมากสังเกตเลยว่าลูกหนี้หลายๆ คนที่เจ้าหนี้เขาโพสต์ประจานเนาะพี่น้อง ใช้ชีวิตอยู่หรู อยู่สุขสำบาย แตกต่างจากเจ้าหนี้ที่ต้องประหยัดกินประหยัดใช้ แล้วก็เก็บเงิน เพราะว่าอิหยัง เพราะเขาตระหนักถึงคุณค่าของเงินเนาะพี่น้อง สิ่งที่พวกเราหลายๆ คนขาดก็คือการตระหนักรู้ในเงินของเจ้าของ ตระหนักรู้ในการลิมิตในการใช้เงิน บางคนก็บอกว่าใช่ ภาระแต่ละคนมันแตกต่างกัน ใช่ แต่บางคนเลือกที่จะบ่เว้าในสิ่งที่ตัวเองลำบากให้กับครอบครัวได้รับรู้ เลือกสิเว้าแต่ในมุมดีๆ เลือกจะอวดในมุมที่ดี เลยเฮ็ดให้สิ่งนั้นอยู่ใต้พรมครอบครัวก็บ่รับรู้ ทำให้เกิดอาการเครียด หรือบางคนมีความรู้สึกว่า ณ มื้อนี้หาได้ก็ทุ่มเทลงไป โดยที่บ่รู้ว่าหลุมที่เจ้าของทุ่มเทลงไปนั่น มันบ่เต็ม แทนที่ว่าสิเก็บหนึ่ง ทุ่มสอง เนาะ ที่เหลือก็อยู่กินอยากธรรมดา ลางเทื่อเรามีความรู้สึกว่ามันมีความจำเป็นอิหยังที่จะต้องออกไปกินข้าวนอกบ้านทุกวัน เพื่ออะไร บางทีเราก็กลับมาย้อนถามเจ้าของเหมือนกัน ตัวเราเองก็ชอบไปกินข้าวนอกบ้าน แต่เรามีความรู้สึกว่า โอเคแหละ เบิ่งเงินในกระเป๋าก่อน โอเค กินได้ และอีก 5 มื้อที่เหลือ จั่งกลับมากินอย่างสมถะ อย่างสมถะในมุมมองของเราก็บ่ได้จำเป็นว่าสิต้องกินแจ่วปลาแดกเสมอไปเด้พี่น้อง ก็กินอยู่ แต่ว่าในลิมิตเงินที่เฮามี สมมุติว่าอาทิตย์นี้เฮามีเงินอยู่ 500 เฮาก็เฉลี่ยเลยว่า 7 มื้อเฮามีเงินอยู่จักบาท เฮากินอิหยังได้แหน่ เฮาเอาอันนี้มาผัดบวกอันนั้น เอาอันนั้นมาผัดบวกอันนี้ โป่งปะ อย่างมากก็บ่ให้มันเกินทุนไปมากกว่านั้น อีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่เฮาต้องบอกต้องสอนก็คือลูกหลานเฮา ให้เขารู้เลยว่าในครัวเรือนมีเงินจักบาท ให้เขาได้ตระหนักรู้ว่าสิ่งที่เขาต้องการ ที่เขาฮ้องไห้อยากได้ขนม อยากได้แนวนั้นแนวนี้ ถ้าสมมุติว่าจกเงินก้อนนี้ออกไป ไปซื้อ ไปถมกิเลสของเขา หลังจากนั้นมื้ออื่นบ่มีหยังกิน เฮาก็ต้องว่า อ้าว ได้ ในบางมุมนะ ได้ ซื้อได้ ซื้อเลย แต่หลังจากนี้กับข้าวในบ้านก็จะไม่ได้อยู่ดีกินดีเหมือนเดิม ก็จะเฮ็ดให้เขาได้รับรู้เลยว่า เมื่อคุณเลือกหนึ่งอย่าง คุณก็ต้องยอมเสียอีกหนึ่งอย่าง บางคนก็เห็นใจเขาอีหลี เป็นเพราะว่าครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่ และหามาได้ คนที่หามามันก็มีแค่คนหนึ่งสองคน มันเฮ็ดให้ปากท้องที่รอกินมีมาก เฮ็ดให้เมื่อยในการแบกรับ ในการแบกภาระ แต่ต้องไปมองเบิ่งว่าคนในครอบครัวพอมีมือมีเท้าในการช่วยเหลือกันหรือเปล่า หรือว่าเพียงใช้คำเว้ากดดันอีกหนึ่งคนให้แล่นหาให้ตามใจเนาะพี่น้อง ลางคนบอกบ่มี บ่มี บ่มี แล่นไปหาหยิบหายืม แต่ให้ลูกหลานไปโรงเรียนมื้อละ 100 200 มันก็เป็นเรื่องที่แปลก กลับกันกับพวกคนหนึ่งที่บอกว่า ยามเขามาแล่นยืมเนาะ เขาสิว่า มึงมี มึงรวย จั่งซั้นจั่งซี้ ให้ลูกหลานไปโรงเรียนมื้อละ 30 40 บาท เพราะว่าเฮาบอกเลยคำขาดว่าบ่มีมากไปกว่านี้ นี่ถือว่าสุดแล้ว ในมุมว่าจะให้ได้ อนาคตอาจจะลดลงมากกว่านี้ สิ่งที่คุณทำได้วันนี้ ถ้าคุณบ่ได้ใช้ คุณต้องเก็บ หรือว่าคุณจะเลือกซื้อความสุขของคุณในวันนี้ แต่ในวันหน้าถ้าเงินลดลง คุณต้องยอมรับสภาพให้ได้ นั่นล่ะ คือการสอน หลายคนบอกว่าก็ไปหาทำงานเพิ่ม ไปหาอาชีพเสริมนู่นนี่นั่น ทุกคนก็ทำ กี่ล้าน กี่ร้อยคนที่เฮ็ดในลักษณะแบบนี้ ในเศรษฐกิจแบบนี้ บางคนเอาเงินไปลงทุน กะบ่แม่นว่าสิได้สมมุ่งมาดปรารถนาเนาะพี่น้อง ลางคนเอาลงทุนไปแล้ว มีแต่จมหายบุ้ม บุ้ม บุ้ม คนที่ได้ก็คือคนที่ขายต้นทุนให้กับคุณ บ่ว่าสิเป็นแป้ง เป็นน้ำตาล เขาขายให้กับคุณ แต่เวลาคุณจะไปขายให้คนอื่น คุณจะต้องไปสู้ตลาดกับหลายๆ คน เพื่อที่จะมีชีวิตรอด และบางทีค่าไปเช่าที่ขายของก็ยังบ่ได้ค่าเช่าที่เลย เว้าอีหลี ลางคนว่าเดลิเวอรี่นู่นนี่นั่น เคยคิดบวกค่าน้ำมันที่เจ้าของไปส่งเขาบ่ เคยคิดถึงต้นทุนต่างๆ บ่ นี่มันเฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าเฮาขาดทุน แต่ก็บ่ได้สนับสนุนให้งอมืองอตีนอยู่ซื่อๆ เนาะพี่น้อง แต่ให้ตระหนักรู้เกี่ยวกับเรื่องเงิน เกี่ยวกับการลงทุนว่ามีทุนบ่ มีเงินบ่ บ่แม่นว่าไปเอาหนี้มาสร้างทุน บัดนี้พอมันหมุนบ่ได้ หนี้ก็ต้องส่ง เดือดร้อนไปหน้า พันหลักไปหน้า หมุนจั่งใดก็บ่พอเนาะพี่น้อง ข้อยก็บ่แม่นคนที่ว่าเก่งเรื่องเงินเรื่องทองดอก แต่ข้อยมีความรู้สึกว่า ในมุมมองคนนอกที่ว่านั่งเบิ่งมันมีความรู้สึก เอ๊ะ มันจำเป็นเหรอ กับข้าวลางครอบครัวที่ว่าเจ้าของบ่มีเนาะพี่น้อง กับข้าวมื้อหนึ่งบ่น้อยกว่าสามอย่าง สี่อย่าง อย่างถ้าสมมุติว่ากินทอดปลาทูบ้านๆ เขาก็สิทอดไปเลยสามโต สี่โต ห้าโต ว่ากันไป ซึ่งแบบว่าเฮานี่ปลาทูตัวเดียวทอดปุ๊บ ครึ่งหนึ่งตำป่น อีกครึ่งหนึ่งไว้ให้เด็กน้อย มันแตกต่างกันบ่พี่น้อง ผักหญ้าขาหุ่นเก็บได้เก็บ เก็บบ่ได้ก็ต้องซื้อเนาะพี่น้อง อย่างว่านั่นล่ะ ถ้าเก็บได้ก็คือเก็บ ไม่ต้องอาย ความรู้สึกว่าบ่ต้องอาย เฮาใหญ่มาแต่น้อยเฒ่าใหญ่ เฮาก็เก็บกินจั่งซี้ มันบ่มีความอิหยังน่าอาย การทำมาหากินของซุคนบ่แม่นเรื่องที่น่าอาย ทุกคนสามารถหากินหาอยากได้เลย บ่ต้องอายผู้อื่น หรือแม้กระทั่งการเก็บขยะข้างทางกลับมาเฮือน เพื่อมาขายพลาสติก มันเป็นสิ่งที่แบบว่า สำหรับมุมมองของข้อยนะ ข้อยมองว่ามันบ่แม่นเรื่องน่าอายนะ กลับกันคุณกลับมีเงินเพิ่มขึ้นกับสิ่งที่คุณทำ กับสิ่งที่คุณประหยัด ประหยัดแล้ว หาเงินเพิ่มแล้ว เก็บได้บ่ได้ แต่ว่าอย่าให้ลุบทุนแค่นั้นเอง อย่าให้มาดึงเงินเก่าเก่าออกมาใช้มากเกินไป และก็ต้องรู้ว่าค่าใช้จ่ายข้างหน้ามีอิหยังแหน่ แค่นั้น ก็สิบ่ยากมากมาย ยากอยู่แต่มันสิบ่ถึงกับยากแรงเนาะพี่น้อง มันก็สิพอๆถูๆไถๆไปได้ ถ้าสมมุติว่าบ่ตระหนักรู้เกี่ยวกับเงินเดือน เกี่ยวกับเงินที่ตัวเองมี เงินเดือนออกก็ใช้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  บัดพอหลังๆมา มายืม ยืมแล้วพอเงินเดือนออกก็ต้องใช้หนี้เขา ใช้หนี้เขา เงินมันก็บ่พอ มันก็หมุนวนเวียนอยู่แถวๆนี้ล่ะพี่น้อง มีอย่างหนึ่งก็คือว่าปึ๊บ แล้วก็ สมมุติเอานำเขา 200 เดือนหน้าเราใส่เขา 200 เราก็พยายามประหยัด เดือนถัดไปเราเอาเขา 100 บัดนี้เราก็ประหยัด แล้วเราก็ คือมันลดลงเรื่อยๆ แล้วก็ลด แล้วก็มาเพิ่มอีกมุมหนึ่งจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ลางคนก็ว่าบ่สามารถเฮ็ดได้ นู่นนี่นั่น ภาระ มึงเว้าได้ มึงจั่งซั้น ตาเมื่อยเนาะ ตาเมื่อย แนวทางความคิดบางสิ่งบางอย่างปรับได้ปรับ บางสิ่งบางอย่างปรับบ่ได้ก็ว่ากันไปเนาะ